ครับพ่อกับผมปอนโชคดีเช่นเคยครับเมื่อนี้เมื่อนี้มาในคลิปอ่าเครื่องตัดไม้ของเซียนโต้ครับ อ่าไอตัวนี้ สิมาแนะนำการใช้และการเลือกของที่ดีว่าใช้จังใดจังที่ บ่ให้มันสึกครับผม โอเคครับ นี่ สิเป็นลักษณะจังซี่ ไอ้จะเป็นลูกปืนแบบนี้คือว่า สิบ่ให้ทนครับคือว่าปัญหาที่เกิดทันทีคือว่าบาสิเย็นครับ ถ้าถือความร้อนแน่นี่คือว่าสิเย็นเข้ามาเดี๋ยวสิบุบเข้ามานี่ครับคือสลับข้างกันแล้วแต่นี่บ่ไหวแล้วครับ แต่ว่าถ้าจะให้เลือกดีนะถ้าเขาไปซื้อทั้งร้านเขาเขาสิ แถมสู้ให้ประมาณสามอันเขาก็เลยลองไป เสนอกับเขาว่าขอเป็นบา ตัดไม้ได้บ่ครับ บาพวกนี้จะบ่มีลูกปืนครับ ตัวนี้มีลูกปืน ผมบอกเลยว่ามันสิมีปัญหาหลาย คือว่าถ้าเกิดความร้อนขึ้นมันสิ มันสิรับแรงของสูบบ่ได้ที่เขากดครับผม นี่ถ้าไปถามเขาให้เลือกเอาบาประเภทบ่มีลูกปืน ไอ้พวกนี้ก็จะเคลือบไอ้ ไอ้หัวเป็นแข็งครับแข็งมากแล้วก็บ่สึก ครับผมให้สึกว่ามันก็สึกอยู่ครับแต่มันถึงบ่ ให้ใช้งานได้โดนครับผมโอเคเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดให้เบิ่งว่ามันสิเป็นเป็นลักษณะจังได ตัวนี้เขาต้องเปลี่ยนใบใหม่เปลี่ยนสู้ใหม่ นี่ครับปัญหาปัญหานี่ครับ จะเป็นจังซี่พวกไอ้บาลูกปืนนี่ครับที่มากับมัน แต่ว่าถ้ามันมีร้านข้างนอกเขาสิมาขายไอ้แบบนี้ สิบ่มีลูกปืนแต่ว่าเขาสิเคลือบเหล็กแข็งไว้ กันสึก นะครับประมาณนี้แต่ว่าสู่พวกนี้ จะบ่มีไอ้บาพวกนี้บ่บ่มีสู่ครับแต่ว่าผมจะเฮ็ดการเลื่อยไม้ให้เบิ่งก่อนว่า เขาสิแก้ปัญหาแบบนี้จังไดหนึ่งคือมันเย็นเนาะครับเนาะ มันสิเย็นเย็นเย็นแบบนี้เขาสิแก้ปัญหาจังได ถ้ามันเย็นแบบนี้หนึ่งคือว่าตัดไม้ลงไปปุ๊บกะว่าประมาณหนึ่งนิ้วแบบประมาณซ้ำนี่มันสิติดครับสิดึงยากเขาต้องพลิกไม้เอาแต่ว่าเขาสิแก้ปัญหา เอาง่ายๆก่อนคือเจียหัวออก ถ้าทุบหนึ่งคือสิบี้แล้วก็สู่แล่นบ่สะดวก ครับผม แก้ปัญหา หรือว่าเขามีตะไบถ้าเขาว่ามีหินเจียเขามีตะไบหาออกอะไรครับ หาหม่องมันเย็น โอเค นี่ครับรอยเย็นนี่ครับนี่ แก้ปัญหาคือเปลี่ยนเปลี่ยนเจีย ครับผม มันก็เจียออกประมาณนี้ครับมันก็สิใส่อะไรอีกจักหน่อย โอเค ครับเป็นบาพวกนี้สูงมันมี แต่ประมาณชุดหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท สู่ตัด จะดีครับ จะดีกว่าพวกม้ากับตัวมัน ถ้าเขาต่อรองได้มันเขา ขอเปลี่ยนเป็นบาตัด แบบนี้ได้บ่จากทางร้านเขา โอ้ตัวนี้รับไว้แล้วครับ เขาสิเอาทางมันบุ๋ม ขึ้นถึง ตัวนี้มันบุ๋มแฮงเขาขึ้นเลย ถึงใส่สู้ใส่สู้ต้องหันไอ้ลำไอ้ฟังแหลมๆมาข้างหน้าครับถ้าไปใส่แบบนี้ถอยหลัง เล็กน้อยๆครับ สู่ใหม่ น็อตพวกนี้พยายามเช็คดูๆครับมันจะไหนมันจะหายขึ้นมา เพราะว่ามันสั่นสะเทือน ประมาณตึงพอดีครับก็ให้ตึงแฮง ไปสลับไปเช็คกัน กับเป็นเครื่องที่ น่าใช้นะครับของ ชุดนี้ เปิดสวิตช์ปุ๊บดึงโชค นี่ครับ เรียบร้อย ตัวนี้น้ำมันเย็นผสมสองทีตัวนี้น้ำมันรอเลี้ยงโชคโอเคครับสำหรับน้ำมัน ตัวนี้ผมไม่ได้ผสมไว้ครับ ใส่ไปด้วยครับ ส่วนมากผลที่ ผมใส่กันฝาคุณล่ะครับแต่ว่า อาจจะเปลืองแน่แต่ว่ามันรักษาเครื่องเขาได้อยู่โดนที่สุด ตัวนี้น้ำมัน เกียร์เก่า เดี๋ยวเราจะมาเทสไล่น้ำมันออกมาหาสูบก่อน เปิดสวิตช์ ตัวนี้ถ้าเขาติดแล้วเขาก็ต้องดึงโชค ตัดออกแล้วครับ โอเคต่อต่อไปนี่เขาก็จะไปตัดใหม่โอเคครับตัดใหม่ให้เบิ่งเพราะว่าเขาแก้แป๊บเดียว แบบเล็กๆน้อยๆครับแต่นี่แต่ถ้าจะดีก็ต้องบาพวกนี้ครับผมโอเคครับผมไปไปเบิ่งกันครับ เขาไม่ได้ฮอด มองเทียดเลยครับโอเค เขาแก้ปัญหาที่แรกนี่สิตัดมันสิหนีบมันบ่ครับมันสิหนีบบ่ได้โอเคครับ ตัวนี้ครับผ่าน ค่อยๆครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมา ซอยให้เบิ่งว่ามันสิเข้าและแก้ปัญหาเฮ็ดทำหยัง นี่ครับ ปัญหาเรื่อยนี่จะเบิดไปถ้าเขาแก้ไอ้จุดนี้ครับผม นี่ แต่ก่อนตัดลงประมาณซ้ำนี่ จะนี่ปุ๊บสิเฮ็ดให้ใบเฉียงหนีบเลื่อยบ่เข้า แต่นี่เขาเจียวออกถ้ามันเย็นนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับ การแก้ใบเลื่อยหนีบ ส่วนมากถ้าตัดลงไปซ้ำนี่ปุ๊บหนีบบ่ไปแล้วครับ ต้องตัดอ้อมเอาหัวจิ้มเอาแบบนี้โอเคครับ ก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆครับก่อนซับปี ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้นะครับ ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ